ชิงช้า หมอกไม้ คาเฟ่
วันนี้แอ๋วพาเที่ยว พาไปที่ร้านหมอกไม้คาเฟ่นะคะทุกคน แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ
ร้านยังไม่เปิดนะคะ มาไวเกิน ร้านเปิด 11 โมง เราเดินชมบรรยากาศรอบๆก่อน <laughs> วันนี้บรรยากาศอึมครึมมาก ฝนตก ว้าว ฟินเวอร์ โอ้โห มี ดู บรรยากาศร่มรื่น เดินเที่ยว โอ้ เราเจอน้ำตกแล้วนะ น้ำตกแสนสวย ฟินเวอร์ <laughs> บรรยากาศดีงามมาก feel แบบเหมือนอยู่บนสวรรค์ สวยงามมาก น้ำตกแสนสวย น้ำตก น้ำตก นี่ <laughs> โอ้ปลาคาร์ฟ ปลาคาร์ฟเล่นน้ำอยู่ ปลาคาร์ฟทำไมออกมาไม่เยอะเลย เขายังทำไม่เสร็จเนี่ยเขาฟืนเขาก็ยังอยู่ตรงนี้อยู่เลยรอให้เขาจุดไฟก่อน พิซซ่าเตาฟืน นี่มาดูตรงนี้นี่ อะไร พิซซ่าเตาถ่าน แล้วเราก็ไปแล้วนะคะ <laughs> พิซซ่าของเรา <laughs> อะไร รอก่อนรอมันสุกก่อน ทีเดียวตอนมันสุก ตอนนี้เรากินพิซซ่าเตาฟืน พิซซ่าเตาฟืนเนี่ย อ้าวใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว เตรียมตัวมาใกล้ออกมาแล้วนะ ใกล้ออกมาแล้วนะพิซซ่าเรา มาแล้วนี่นะคะจานพิซซ่าของเรา ว้าว หอมมาก นี่เสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะ ไป นี่เราจะพาไปดู บรรยากาศข้างใน ปึ๊บ นี่นะคะ น่านั่งไหมข้างใน ดูดิ เย็นฉ่ำเฮ้ยมานั่งข้างในดีกว่าไหม อุ้ยเชะ บรรยากาศโอเคมีกระจกเลยนะ ถ้านั่งสวยกว่าใช่ไหม ขอนั่งนี่นะคะ ดูไฟเขาดิ นอนก่อนเลยนะ มาแล้วค่ะ พิซซ่ามาแล้ว โกโก้มิ้นท์อันนี้ มอคค่า เนี่ย ว้าวซีซ่าสลัดอะไรคะมันยืดได้ด้วยเหรอ เอาชิ้นไหนดี มันยืดไหม โอ้โอ้โอ้มันไม่ออก นี่ ยืดได้แค่นี้แหละค่ะ โอ้ยโอ้ย ฉันจะทำเป็นไหมเนี่ย สับปะรดหวาน ซีซ่าสลัด มีผักสด หมูกรอบ ขนมปังกรอบ โรยด้วยอะไรก็ไม่รู้
กินครั้งแรก
เกล็ดอะไรเนี่ย เกลือเหรอ เกล็ดอะไร เพิ่งกินครั้งแรกก็จะไม่รู้ว่ามันคืออะไร นี่เขามีมีดตัดนะคะ นี่
เมนูอะไร
ผักขม ผักขมทอด เมนูผักขมทอดนะคะนี่เรามาลองชิม ตัด
ก็คือไม่รู้ว่าเมนูอะไร
ปอเปี๊ยะทอด
ปอเปี๊ยะทอด
ใช่
รู้จักแต่ปอเปี๊ยะทอด
ใช่จ้ะ ปอเปี๊ยะผักขม เอากินอย่างนี้ป่ะนี่อ่ะ เอาชิ้นใหญ่ๆไปเลยนะคะ ขออนุญาตใช้มือนะคะนี่ผักขมทอด จิ้มน้ำจิ้มธรรมดาไปก่อน ผักขมชีส ร้องเลยอ่ะ ควันออกเนาะ เพราะว่า มันเป็นชีสอยู่ข้างใน
บอกใหม่
มันก็เลยอบ ขอจิ้มอันนี้
อร่อย
ร้อน
นี่อร่อยร้อน
อร่อยอยู่ มันคือผักขมที่อุ่นชอบ กินเลย กิน ทีมอะไรนะคะ อ่ะ ลองใส่สลัดเรา ออกทั้งเม็ดไหม <laughs> เอออ่ะลอง ปีกไก่ทอด ทำไมมันเป็นแบบนี้อ่ะเขาแผ่ออกนี่เหรอ ว่าไหม ปีกไก่ทอดใหญ่มากดู เป็นเหมือนดอกเห็ดเลย ปีกไก่ทอดดอกเห็ด <laughs> มันคือปีกไก่ทอด เดี๋ยวเราเข้าไปดูสวนกันอีกรอบนะคะ ตามมาค่ะ อันนี้เหมือนดอกที่บ้านเราเลยอ่ะ ที่สระน้ำเราอ่ะ ใช่ อันเดียวกันเลย ใช่ไหม เนี่ยดิ ทำไมมีแต่รากมันละต้นโกงกาง ฮะ นี่เหรอที่นั่งสองที่อ่ะพี่เองว่า มานอนดูสระน้ำกันนะคะทุกคน บรรยากาศฟินเวอร์ ขอนอนดูก่อนนะ เอาทางไหนดี ทางนี้ดีกว่า นั่นรู้สึกจะเปื้อนนิดนึง <laughs>